สวัสดีค่ะ แจงนะคะจากช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ วันนี้นะคะแจงจะมาบอกถึงเคล็ดลับการรักษาความรักระยะไกล เมื่อสาวๆนะคะทั้งหลายคบกับต่างชาติเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งก็จะได้เจอกับคนรักที่เขาอยู่ห่างไกลกันใช่ไหมอยู่กันคนละประเทศก็เป็นไปได้ เพราะอย่างนั้นเนี่ยวิธีการที่คุณนะคะจะคงสภาพความรักให้มันหวานฉ่ำให้มันดีเนี่ยเป็น เอ่อ distance relationship เนี่ยจะทำให้มันสมหวังอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้เนี่ยทำได้อย่างไรมาฟังกันนะคะกับ ห้า ทิปที่อยากจะบอกให้กับท่านผู้ฟังนะคะในวันนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือการที่คุณนะคะควรที่จะมีของแทนใจให้กันและกัน ของสิ่งนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นของที่มีราคาแพงอะไรมากมายเลยนะ แต่ถ้าแพงได้ก็ดีนะ แต่จริงๆแล้ว เอ่อ ถ้าเป็นของที่มันสื่อใจอะค่ะให้กันและกันเนี่ยค่ะ เช่นเสื้อยืด เสื้อชุดนอน หมอน ผ้าห่ม หรือแม้แต่หมวกนะคะ หรือเป็นสร้อยคออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีของแทนใจที่เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะ เวลาที่เขาเห็นของสิ่งนั้น หรือเขาใช้ของสิ่งนั้นของคุณ เขาก็จะนึกถึงคุณ และคุณก็จะนึกถึงเขา ข้อที่สองนะคะ ขอให้คุณนะคะทำการเซตรูทีนนะคะ ก็คือจัดเวลาตารางชีวิตของคุณนะคะ เนื่องจากบางคนเนี่ยอยู่กันคนละประเทศ เวลา time zone ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องจัดตารางเวลาว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะคุยกันได้ช่วงเวลาไหน และเราเนี่ยอาจจะคุยกันไม่ได้ช่วงเวลาไหน ต้องทำความเข้าใจกันตั้งแต่ตอนแรกที่ทำการคุยกันนะคะ เพื่อความสัมพันธ์ที่มันยืดยาวเนาะ จะได้ไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีเวลา อันนี้ไม่จริงนะคะ ข้อที่สามนะคะ ต้องสร้างความเชื่อใจให้กันและกัน และอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะ เนื่องจากการที่คุณอยู่ห่างไกลกัน ห่างตา ห่างใจ ห่างหายไปแบบนี้นะคะ บางคนถ้าเป็นพวกที่ insecure ไม่มั่นใจทางอารมณ์มากๆเนี่ยค่ะ คุณก็จะคิดไปแล้ว ตัดสินไปแล้วว่า เอ้ยเนี่ย ไม่ตอบข้อความเนี่ย มีชู้หรือเปล่า นอกใจหรือเปล่า คือคิดอะไรต่างๆนานามากมายเลยนะคะ อย่าได้ตัดสินใจหรือว่าไปตัดสินเขาแบบนั้นเลยนะคะ ขอให้คุณนะคะมีความเชื่อมั่นว่าโอเคเขาอะรักเราสุดหัวใจ อย่ามัวแต่ไปตามหาตามเจาะแบบเป็นลักษณะของการที่ระแวงสงสัยตลอดเวลาแบบเนี้ยไม่อยากให้ทำเลย คนเราถึงว่าอยู่ตัวติดกันเลย ถ้าจะนอกใจเขาก็นอกใจฉันใดฉันนั้น ต่อให้คุณอยู่ห่างไกลหรือว่าใกล้ ความนอกใจอ่ะมันไม่ใช่ประเด็น แต่ตอนนี้เนี่ยช่วงที่คบกันขอให้คุณเชื่อมั่นไปเลย โอเคเขารักฉันจบ ไม่ต้องไปตามเขาพอแล้วนะคะ ข้อที่สี่นะคะ มันไม่ได้ขึ้นกับปริมาณการคุยกัน โอเคล่ะ คุยกันมากก็ดี แต่มันขึ้นกับ quality คุณภาพของเวลาของการคุยกันสื่อสารกันมากกว่า มันไม่ใช่ปริมาณที่คุณจะต้องแบบคุยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือเป็นการส่งข้อความหากันตลอดเวลา หรือต้อง FaceTime หรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่จำเป็นต้องคุยกันตลอดเวลา เพียงแต่อยากให้คุณนะคะใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน สมมติว่าวันหนึ่งทั้งวันเนี่ยคุณนัดเวลาไว้แล้ว โอเค จะคุยเวลานี้ สองทุ่มประเทศไทย สามทุ่มประเทศเขา อันนี้สมมุติ หนึ่งชั่วโมง ก็ขอให้เข้ามาคุยกันแล้วสื่อสารทำให้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวัน ไม่ใช่เป็นการที่คุณนะคะจะต้องคุยกับเขาทั้งวี่ทั้งวัน แต่เน้นแต่ปริมาณไม่ได้คุณภาพแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้อะไรเนาะ และสุดท้ายนะคะ เอ่อจะต้องเซตเวลาที่จะไปเจอกันนะคะ คือคนเราเนาะจะคุยเห็นหน้าแบบผ่านจอยังไงมันก็ไม่เหมือนกับการได้แบบ physical touch การได้เจอตัวเป็นๆแล้วแบบสัมผัสซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ให้จัดเวลาจัดสรรเวลาในการเจอกัน แต่อย่าแบบเฮ้ยไม่เจอกันแล้วมันจะเลิกกันเลยแบบเนี้ยไม่ใช่ เพียงแต่ว่าคุณต้องมีไทม์ไลน์คุณต้องรู้อยู่แล้วล่ะว่าโอเคในอนาคตอะค่ะยังไงเสียคุณก็ได้เจอคู่ของคุณจะได้เจอคนคนนี้อยู่แล้ว ก็ขอให้ทำใจสบายๆไป เหมือนในช่วงเวลานี้มันมี quarantine อยู่ไม่ได้เจอกัน มันไม่เกี่ยวข้องเลยว่าเฮ้ยเขาจะต้องไปเป็นนอกใจไปมีใคร ให้เชื่อมั่นเชื่อใจเขาให้มากที่สุด และเชื่อว่าถ้ามันใช่คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเลิกรากันไป ห้าข้อเนอะใจอยากแถมให้หนึ่งข้อได้ไหมว่าในระหว่างที่เราไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะเราเนี่ยจะมีเวลาว่างเยอะมากๆ เวลานี้นะคะขอให้คุณนะคะไปพัฒนาตัวเอง จะเป็นการเรียนหนังสือ จะไปการแต่งหน้า จะไปการออกกำลังกาย ทำตัวเองให้มีกิจกรรม ทำให้ตัวเองให้ไม่ว่าง และก็พัฒนาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ แบบนี้ค่ะ เวลาที่คุณได้เจอกับเขาเมื่อไหร่คุณก็รู้สึกภาคภูมิใจในความที่คุณใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หรือ In worst case scenario คือสมมุติว่าไม่ได้ไปด้วยกันจริงๆ ถึงจุดนั้นแล้วอ่ะคุณก็จะภาคภูมิใจเหมือนกันว่าโอเคที่ผ่านมาฉันไม่ได้นั่งเฝ้ารอเขาอย่างเดียว ฉันยังมีการเอาเวลาที่ฉันรอเนี่ยไปพัฒนาตัวเอง ไปทำให้คุณดีขึ้น อย่างนี้จะอยู่หรือจะไม่อยู่คุณก็จะภาคภูมิใจทั้งสองทาง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาคอมเมนต์บอกแจงได้นะว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ